สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ YouTube นะคะ Ford ลุงพาลุย Channel ค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นั่นเองค่ะ วันนี้ลุงพามาชมคันนี้นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะดูไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ คันนี้เป็น DBL นะคะ 4 ประตูยกสูงนะคะ รุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ ราคา 999,000 บาทค่ะ จัดชุดแต่งเต็มคันให้แบบนี้นะคะ หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% ก็มีให้ถึง 5 ปีนะคะ หรือใครอยากจะใช้เงินออกรถน้อยๆนะคะ ผ่อนยาวๆ 7 ปี 84 งวดก็ใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลแบบ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะ ให้มาถึง 405 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ พละกำลังสูงนะคะ ให้มา 4 โหมดการขับขี่นะคะ 6 สปีดนั่นเองค่ะ มาดูการตกแต่งค่ะ คันนี้ยกมา 2 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ยาง 275 เข้ามาเป็นยาง AT นั่นเองค่ะ รถก็จะดูสูงนิดนึงแบบนี้นะคะ มีการตกแต่งเพิ่มเข้ามาชุดเหล็กทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหลกหลังคาด้านบนนะคะ กันชนด้านหน้าบันไดกันชนท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 999,000 บาทอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ราคาพิเศษมี 899,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าก่อนนะคะ เดิมๆที่มาจากโรงงานก็จะมีตัวไฟด้านหน้านี่นะคะ ไฟเป็นไฟทรง C-clamp นะคะ เป็นไฟ daytime ส่องสว่างกลางวัน และมีไฟนะคะ multi-reflector นะคะลำแสงสีขาวอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาให้ความโดดเด่นกับตัวรถเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับการตกแต่งตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้เห็นชัดๆเลยค่ะ ม้าสีทองนะคะมัสแตงสีทองเลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ 3 เส้นนะคะ เลือกสีได้เองด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะสำหรับไฟ LED ด้านบนลูกค้าสามารถเลือกขาวหรือส้มได้นั่นเองค่ะอะคริลิกก็ใส่เพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะสำหรับตัว วิกเตอร์นะคะก็จะมีโลโก้ตัวเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากไม่เทอะทะแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เกะกะนั่นเองค่ะ พอสวยงามพอดีเลยนะคะสำหรับตัวรังผึ้งอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วนหรือว่าสีแบบไหนบอกได้เลยค่ะ สำหรับตัวกันชนด้านหน้าเป็นของ Outlander เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็จะมีไฟหรี่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะก็จะเป็นเหล็กทั้งชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ตัว กรอบป้ายทะเบียนดูด้านหน้าแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ ตัวนี้ถามว่าถ้าใส่แต่ด้านหน้านะคะรถจะ หน้าเชิดไหมนะคะ ลุงก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ทั้งคันนะคะ ถ้าใส่หน้าต้องใส่ท้ายด้วยให้มัน balance กันค่ะ น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 2.2 ตันนั่นเองนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าจนถึงท้ายรถอยู่ 5.3 เมตร กว้าง 1.9 เมตร สูงจากพื้น 1.8 เมตรนั่นเองค่ะ ถ้าเรายกสูงไปแบบนี้ค่ะ เข้าห้างไม่ได้นะ เพราะว่าเข้าห้างได้บางที่ 1.9 บางที่ 2.0 และ 2.1 นั่นเองค่ะ ต้องดูให้ดีนะคะ แนะนำให้จอดด้านนอกได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้มีห่วงลากจูงด้านล่างมาให้ 2 ห่วง แต่ว่าเราใส่กันตัว การกระแทกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ เน้นเป็นสีแดงตัดดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบสำหรับตัวห่วงลากจูงก็ใช้งานได้ปกติใช้ได้จริง ๆนะคะ ลากได้ 3.5 ตันไปเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลุงพาไปชมด้านข้างตัวรถแล้วก็ล้อแม็กกันนิดนึงค่ะคันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ ใส่ชุดยกมาเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกที่ใส่เข้ามาใหม่แบบนี้เลยนะคะ เป็นของออปชั่นแบบนี้นะคะ ยกแค่ 2 นิ้วนะคะ แต่ทำไมลูกค้าถามว่าทำไมซุ้มห่างจัง ตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็น ยาง 275 นะคะ ยางมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ 33 12.5 ก็มีนะคะ ใหญ่กว่านี้มีนะคะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าอยากได้ประมาณนี้นะคะ เป็นดีเซนติ AT นั่นเองค่ะ ต่างจังหวัดได้นะคะ ในกรุงเทพได้ ตัวนี้ออฟเซ็ตลบนะคะ 24 นั่นเองค่ะ เลือกลายเป็นของตัวแวมไพร์แบบนี้นะคะ เป็นสี two-tone ตัดกันค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้อย่างที่ลุงบอกเลยถ้ายก 2 นิ้วก็อยู่ประมาณนี้ เราใส่ก้อนยกใส่ให้เรียบร้อยลูกหมากกันโคลงเราก็ต้องใส่นะคะ ปีกนกเราก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าระยะยาวนะคะ ใช้ไปไม่งั้นมันจะแอ่นมันจะหักนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นพัดลมไฟฟ้าระบบรีเลย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวแบตเตอรี่ AGM แบบ 80 แอมป์นั่นเองค่ะ ไปค่ะ ตัวแก้มข้างแล้วก็หูกระจกนะคะ แล้วก็มือจับสไตล์การตกแต่งจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะเป็นสีเทากาไฟ แต่ว่ารถคันนี้เป็นสีเทาค่ะ เลย match กันมาพอดีเลยนะคะนั่นเองค่ะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ตรงหูกระจกสำหรับด้านบนนะคะ ตัว rack หลังคาหรือว่าตัวตะแกรงด้านบนนี้นะคะ เป็นของ Outlander เช่นกันค่ะ ตัวนี้ตัดสีมาเป็นสี two-tone ทั้งคันเลยนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ 250 ตันรับได้นะคะ ตัวนี้เราใส่ขึ้นไปจากตัวหลังคายกสูงขึ้นไปนะคะ เพื่อพร้อมใช้งานเลยค่ะ กันสาดก็ติดมาให้เรียบร้อย ฟิล์มนะคะลุงใส่มาให้เป็นเซรามิกรอบคันเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80สำหรับตัวนี้จะมีรีโมทนะคะสำหรับ rack หลังคามาด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะตัวนี้ก็สไลด์ปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็สไลด์เปิดลงมานะคะ มี off กับ on นะคะ off ก็คือเปิดนะคะเอ้ยปิดนะคะ on ก็คือเปิดนะคะ เปิดกดหนึ่งครั้งนะคะ ไฟจะติดแบบนี้นะคะ แล้วจะมี step 1 นะคะ นี่นะคะ ก็จะติดหนึ่งนี้แล้วก็ step 2 นะคะ อันนี้คือก็รุนแรงขึ้นไปหน่อยนะคะสำหรับใครที่จะสาดรถข้างหน้านะคะ แล้วก็ปิดใช้ ตัวนี้มีผลกับแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ก็ใช้ให้ประหยัดเนาะโอเคนะคะ ไปค่ะ มาที่บันไดนะคะ ตัวบันไดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ตัดสี two-tone ก็ได้ หรือว่าจะใส่สีดำล้วนแบบนี้ก็ได้นะคะ เน้นดุๆก็ได้ค่ะ แล้วก็เบ้ามือจับค่ะ ตัวนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยนะคะ ประตูเป็น smart keyless นะคะกุญแจอยู่ในกระเป๋าสามารถสอดมือเปิดได้เลยค่ะ มาด้านหลังค่ะสำหรับตัว roll bar นะคะ เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ เป็นปืนคู่เป็นของ Outlander เช่นกันนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ มีไฟ spot bar ด้านหลังมีไฟถอยจอดให้ด้วยนะคะ ไฟถอยมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะตัวนี้เป็นกันชนท้ายนั่นเองค่ะ หนักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้กันก็อย่างที่ลุงบอกว่ามีความ balance กันทั้งคันเลย เพราะว่าเขาใส่ชุดเหล็กทั้งคัน ถ้าแต่งต้องแต่งแบบนี้นะคะ ใส่หน้าอย่างเดียวไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าหน้าจะแบบ คือเขาเรียกว่าหน้ามันจะคว่ำลงแบบนี้ท้ายจะเชิด นะคะเพราะเวลาเราการขับขี่เรามันก็จะ เขาเรียกว่ามันไม่มีความ smooth นะคะ อันตรายมากๆเลยนะคะสำหรับในรุ่นของตัวสปอร์ตขึ้นไปค่ะ ช่วงล่างจะเป็นโช้ค 2.0 monotube ให้ความนุ่มนวลมากกว่านั่นเองนะคะ ตอนนี้ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองค่ะ มาดูด้านหลังกัน ตัวขอบกระบะนะคะ เรายังให้มาเหมือนเดิม ยังใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ แค่เปิดแล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวกระบอกโช้คนะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่นอกแชสซีค่ะ แชสซีก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ในตัว Next Gen นะคะ แล้วก็จะมีแหนบสี่เส้นแผ่นบางรับน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันขึ้นไปนะคะ ตัวนี้ยังไม่ถึงตันค่ะ สบายๆนะคะ มาด้านหลังกันเลย นะคะบันไดท้ายนี่นะคะสำคัญมากๆเพราะว่ายี่ห้ออื่นไม่ให้มานะคะ ให้มาเฉพาะฟอร์ดเท่านั้นนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะมากกว่า100 ตัน เอ้ย100 โลนะคะไม่ใช่100 ตัน100 กิโลค่ะสำหรับข้อไฟท้ายเราก็ใส่เข้ามาให้ค่ะ ไฟเป็นเดิมๆที่มาจากโรงงานก็หล่อแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้ไฟ LED ก็เปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะสำหรับตัวกาบท้ายนะคะ หรือฝาปิดท้าย FORD สีดำแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีแดงด้านล่างนะคะ Ranger นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ดุๆเลย ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ กันชนท้ายเป็นของ Outlander เช่นกันนะคะ ใครอยากได้ยี่ห้ออื่น หรือใส่ชุดเหล็กเป็นแบบอื่นนุ้มีให้เลือก มีทั้ง TWI นะคะ Outlander Hummer นะคะ หลายหลายแบบเลยนะคะของตัวExtreme ก็มีนะคะ มีให้หมดนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ มีกล้องถอยจอดให้เรียบร้อย ตัวนี้ sync กับหน้าจอด้านในนะคะ ก็จะทำงานเขาเรียกว่า เวลาเราถอยจอดนะคะ ก็จะมีเส้นสีเขียวนะคะ สีแดงและก็สีเหลืองนั่นเองค่ะ จอดง่ายๆเลยนะคะ เส้นตรงเป๊ะเลยเนาะ แล้วก็ไฟเบรกตรงที่ 3 นะคะ แล้วก็ liner นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ รับประกันตัวรถ 5 ปีถึง150,000 กิโลค่ะ เข้าศูนย์ทุกๆ 15,000 กิโลนะคะ หรือว่าทุกๆ 1 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนั่นเองค่ะ ไปชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ด้านในหล่อมากๆเลยค่ะ มาชมภายในกันค่ะ ถ้าสมมติว่าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ล็อกอยู่นะคะ ให้เราปลดล็อกตรงข้างประตูตรงนี้นะคะ เพราะว่าปกติโดยทั่วไปเราจะตั้งค่าล็อกฝั่งนู้นไว้นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะนะคะ หุ้มหนังมาทั้งหมดเหมือนกันนะคะแอร์แบ็กให้มาถึง 6 ลูกนะคะ4ประตูทุกรุ่นของ Ford นะคะ จะเป็นแอร์แบ็ก6ลูก แต่ว่าถ้าเป็นตัว Wildtrak ขึ้นไปจะได้ 7 ลูกนั่นเองค่ะ นี่นะคะเบาะก็ปรับได้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ก็มีcruise control ให้ แล้วก็มีพวงมาลัย multi กด1ครั้ง ไฟก็จะติดแต่ว่ากุญแจต้องอยู่กับรถ ตอนนี้กุญแจไม่อยู่กับรถนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพสีดิจิตอล จอกลางจะเป็น 10.1 นิ้วเป็นแบบ Sync 4นะคะ touch screen ภาพสีภาษาไทยเช่นกันนะคะ ตอนนี้กุญแจไม่อยู่นะทุกคน ไปดูคลิปอื่นได้นะคะ ลุงลงไว้ให้เยอะนะคะ แอร์แยกซ้ายขวาให้แล้วนะคะ แล้วก็แท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็ช่องชาร์จไฟ2ช่องนะคะ กุญแจไม่อยู่ <laughs> โอเค auto start stop ก็มีให้นะคะ หัวเกียร์สั้นแบบ 6 speed auto นะคะ แล้วก็เบรกมือเนาะ แล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นโทนสีอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็กระจกที่ตัดลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังได้ มีช่องเสียบ USB ด้วย ไปค่ะ สำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ต้องบอกเลยว่าดุมากๆเลยนะคะสำหรับ Ranger Sport 4x2 นะคะ คันนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ 899,000 บาทลดไปแล้ว 100,000 บาทถ้วนเลยนะคะ หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% 5 ปีนะคะ หรืออยากจะออกรถใช้เงินน้อยๆนะคะ 39,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ กิ้งก้างมาได้ที่เบอร์ 0611698999 ค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ